สรุปตัวเลขการยื่นคำร้องเงินช่วยเหลือ 50,000 บาท เงิน 15,000 บาท เงินค่าตั๋วเครื่องบิน กรณีภัยสงครามความไม่สงบที่อิสราเอล เรามาดูว่ามีคนมายื่นคำร้องมากไหม ยื่นแล้วได้รับอนุมัติไปเท่าไหร่ แล้วจะติดตามกรณีที่ยังไม่ได้รับเงินได้จากที่ไหน เดี๋ยวมีรายละเอียดในคลิปนะ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ตัวเลขแรกที่ผมจะมาสรุปข้อมูลให้ทุกท่านได้รับทราบกันก็คือตัวเลขของการยื่นคำร้องขอรับสิทธิประโยชน์กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ เงิน 15,000 บาทที่หลายๆท่านไปยื่นขอก็มาจากเงินกองทุนตัวนี้นี่แหละ มีผู้ไปยื่นคำร้องขอรับสิทธิประโยชน์กองทุนทั้งหมด 9,566 คน เจ้าหน้าที่กองทุนได้ทำการอนุมัติและสั่งจ่ายนะครับ 9,467 คน แบ่งเป็นกรณีเสียชีวิต 36 คน กรณีบาดเจ็บ 14 คน และกรณีสงคราม หรือว่าเงิน 15,000 บาทที่ท่านไปยื่นนะครับ 9,417 คน รวมเป็นเงินทั้งหมดที่ทางกองทุนได้อนุมัติสั่งจ่าย ก็คือ 143,115,000 บาท ก็เป็นยอดเงินที่เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ ตัวเลขผู้ยื่นคำร้องกับตัวเลขที่เจ้าหน้าที่อนุมัติห่างกันแค่ 99 คน นั่นหมายความว่าเหลือคนที่ยังไม่ได้อนุมัติอยู่ 99 คน หากใครที่ยังไม่ได้รับเงิน แสดงว่าคุณเป็นคนกลุ่มน้อยแล้วนะ คุณต้องไปติดตามว่าคุณมีปัญหาหรือเอกสารตกหล่นอะไรหรือเปล่า แนะนำให้โทรไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่ท่านไปยื่นคำขอนะครับ หน่วยงานไหนท่านไปยื่น ท่านก็ไปติดต่อที่หน่วยงานนั้นนะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 19 ธันวาคมนะครับ เวลา 7 นาฬิกา อ้างอิงมาจากกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานนะครับ ตัวเลขต่อมาที่ผมจะมาสรุปให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือตัวเลขของการยื่นคำร้องขอค่าเดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลถึงประเทศไทยนะครับ ก็คือการขอเบิกค่าตั๋วเครื่องบินเราคืนนั่นแหละ มีผู้มายื่นคำร้องขอรับเงินค่าพาหนะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับจำนวน 4,324 คน เอกสารคำขอจะส่งกรมการกงสุลได้รับไปแล้ว 4,086 คนนะครับ คงเหลืออยู่ประมาณ200กว่าคนนะที่เอกสารอยู่ที่ทางกระทรวงแรงงานอยู่ พูดง่ายๆว่าตอนนี้ 4,000 กว่าคนนะครับได้รับการตรวจสอบแล้ว แล้วเอกสารทุกอย่างอยู่ที่กรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศนะครับดังนั้นตัวเลขอนุมัติเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะเพราะว่าทางกระทรวงต่างประเทศเขาไม่ได้แจ้งมานะครับแต่เรานะครับสามารถไปติดตามการยื่นคำขอว่าตอนนี้คำขอเราไปถึงไหนแล้วมีการตกหล่นอะไรหรือเปล่านะ ให้โทรไปที่เบอร์ Hotline Call Center กรมการกงสุลนะครับเบอร์ 02 572 8442 นะครับใครที่ยื่นเบิกค่าตั๋วเครื่องบินที่บินจากอิสราเอลกลับประเทศไทยนะครับติดตามได้ที่เบอร์โทรนี้นะข้อมูลนี้นะครับอัปเดตเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกาอ้างอิงมาจากสำนักตรวจและประเมินผลสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานนะครับและข้อมูลสุดท้ายนะครับก็เป็นเงิน 50,000 บาทนะครับกำลังฮอตๆในสัปดาห์นี้เลยนะครับข้อมูลนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอัปเดตวันที่ 18 ธันวาคมนะครับวันแรกที่เขาเปิดให้ยื่นคำร้องขอได้นะครับ ผมทำคลิปวันนี้นะครับก็คือวันที่ 20 ธันวาคมข้อมูลวันที่ 19 กับวันที่ 20 ผมไม่มีนะผมเอามาจาก ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอลของกระทรวงแรงงานนะครับเขาได้ประชาสัมพันธ์ได้แจ้งว่ามีผู้ยื่นคำร้องขอเงิน 50,000 บาททั้งหมด 1,150 รายนะครับเป็นกรณีที่ยื่นด้วยตัวเอง 1,148 รายและเป็นกรณีที่ ญาติของผู้เสียชีวิตมายื่นนะครับ2รายด้วยกัน 5 อันดับแรกจังหวัดที่ผู้มายื่นคำร้องมากที่สุดก็คืออุดรธานี 138 รายเชียงราย 124 รายนครพนม 84 รายหนองบัวลำพู 79 รายนครราชสีมา 76 รายและมายื่นณศูนย์ช่วยเหลือแรงงานกระทรวงแรงงาน 65 รายนะครับก่อนจบคลิปขอย้ำเตือนนะครับว่าการไปทำงานที่อิสราเอลทางรัฐเขาชะลอการจัดส่งทุกประเภทเดินทางอยู่นะ อย่าหลงเชื่อว่าใครจะสามารถพาไปทำงานในรัฐอิสราเอลได้ตอนนี้มีมิจฉาชีพออกระบาดพอสมควรเลยนะครับบางคนก็อ้างว่านายจ้างมาอยู่ประเทศไทยแล้วพร้อมสัมภาษณ์นะครับมีการเรียกรับเก็บเงินนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงพวกเราก็แย่อยู่แล้วมิจฉาชีพก็เข้ามาซ้ำพวกเราอีกนะครับดังนั้นเก็บเงินในกระเป๋าให้ดีๆอย่าให้ใครมาหลอกนะครับให้ติดตามข้อมูลที่หน้าเพจ TC Thailand หรือหน้าเพจของกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานนะครับให้ดูจากหน่วยงานรัฐถ้าไม่แน่ใจอยากสอบถามก็โทรไปที่สำนักงานจัดหางานได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ผมอยากจะมาสรุปตัวเลขให้พวกเราได้เห็นว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการที่บริการนะครับรับคำร้องในแต่ละเรื่องไปถึงไหนแล้วนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ